มามาตักเสร็จแล้ว พร้อมขึ้นเสิร์ฟเลยครับ นี่นะครับแกงส้มมะละกอใส่ปลานิล สุดพริกแกงใต้ของเราสีสันน่าทานไหมครับ มามาครับ เอาจานมาใส่กินด้วยกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการอาสาหากับแกล้มนะครับวันนี้เรามาชมกันครับว่ามีวัตถุดิบอะไรมาทำกับแกล้มนะครับสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
สวัสดีจ้า
นี่ครับวัตถุดิบของเราวันนี้นะครับ ก็จะมีมะละกอมีปลานะครับเราจะทำแกงส้มมะละกอใส่ปลานะครับ
มันจะดีหรือ
ครับแกงส้มมะละกอใส่ปลานะครับของเราก็จะเป็นแกงพริกแกงส้มแบบใต้นะครับเราจะทำแกงส้มแบบใต้นะครับเจ๊บอกวัตถุดิบของเราหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับ
มีมะละกอ ปลา แล้วก็มะขามเปียก กะปิ ผง
ผงชูรส
ผงชูรส น้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็
และพริกแกง
ขาดไม่ได้ก็เป็นพริกแกงใต้นะครับ
พริกแกงเผ็ด
พริกแกงใต้ก็จะเป็นพริกแกงโดยเฉพาะนะครับ ต้องระบุด้วยว่าเป็นพริกแกงส้มนะครับ โอเคครับไปดูขั้นตอนการทำเลยนะครับ ครับตอนนี้เราผ่ามะละกอหั่นเป็นชิ้นนะครับให้ให้มันหั่นง่ายๆนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาแกนตรงกลางของมะละกอออกนะครับ ให้มันดูน่ากินนะครับ การหั่นมะละกอของเราจะหั่นความหนาประมาณเซนกว่าๆนะครับจะไม่หั่นบางมากไปนะครับเพราะเดี๋ยว น้ำเดือดไฟร้อน มะละกอมันจะยุ่ยง่ายนะครับ นี่คนหั่นของเรานะครับมีการเซ่นไหว้ผีเขียงด้วยนะครับ จะได้หั่นง่ายๆหน่อยนะครับ สรรพคุณของมะละกอนะครับถ้าเป็นมะละกอสุกนะครับก็จะช่วยเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับ เมื่อกี้เราใส่พริกแกงลงไปแล้วครับแล้วก็น้ำแกงเดือดแล้วเราก็ใส่กะปิที่เราเตรียมไว้นะครับในส่วนของกะปินะครับพริกแกง ใต้ที่เราซื้อมานะครับบางบางทีเขาใส่กะปิมาหน่อยเดียวนะครับมันจะไม่เข้มข้นเท่าไหร่เราต้องใส่กะปิเพิ่มลงไปอีกนิดนึงนะครับ กะปิเราจะใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนชานะครับอันนี้เราผสมน้ำมันก็เลยดูเหมือนจะเยอะ ใส่กะปิลงไปแล้วนะครับเราก็จะใส่มะละกอลงไปเลยนะครับ พอน้ำมันเดือดแล้วจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ต้องค่อยๆนะครับน้ำมันร้อน โอเคครับผมเดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งครับเราจะปิดฝาหม้อทิ้งไว้นะครับ ครับตอนนี้เราก็จะใส่ในส่วนของเครื่องปรุงรสเข้าไปนะครับใส่ผงนัวลงไปแล้วครับนิดนึงแล้วก็ ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับเราจะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยจะใส่ไม่เยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมอีกทีตอนมันสุกนะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยนะครับ นี่ครับเนื้อปลาต้องค่อยๆใส่นะครับพอใส่ไปแล้วเราจะไม่คนแล้วนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวมันจะคาวนะครับถ้าเราคน ปลาที่เรานำมาใส่แกงนะครับเป็นปลานิลนะครับขนาดตัวกำลังดีนะครับเราเอามาสองตัวนะครับแล้วก็การหั่นนะครับเราจะไม่หั่นบางเกินไปแล้วหั่นให้มันหนาๆหน่อยครับพอพอมันเดินความร้อนแล้วมันจะไม่ค่อยยุ่ยเท่าไหร่นะครับ ครับเมื่อกี้เราลองชิมแล้วมันยังไม่ค่อยเผ็ดนะครับเราก็จะตำพริกเป็นเม็ดใส่ลงไปนะครับ นี่ครับให้มันมีรสชาติเผ็ดออกมาอีกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ขั้นตอนมันจะเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมะขามนะครับ ใส่ลงไปให้มันพอดีนะครับจะไม่ใส่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวนะครับ นี่ครับสีสันเริ่มน่ากินไหมครับ เจ๊เอาถ้วยมาใส่ครับ นี่ครับ ตักใส่ถ้วยร้อนๆเลยนะครับ พี่น้องที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะครับเอาถ้วยมาแบ่งใส่ได้นะครับ ร้อนๆเลยนะครับน่ากินมาก ปลาของเรา ใส่ทิ้งไว้นานไปหน่อยเนื้อก็เริ่มยุ่ยไปนิดนึง แต่ก็ยังเห็นรูปร่างเป็นชิ้นเป็นตัวอยู่นะครับ มามาตักเสร็จแล้ว พร้อมขึ้นเสิร์ฟเลยครับ นี่นะครับแกงส้มมะละกอใส่ปลานิล สุดพริกแกงใต้ของเราสีสันน่าทานไหมครับ มามาครับ เอาจานมาใส่กินด้วยกันครับ ครับเรามาชิมกันนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเจ๊ลองชิมก่อนเลยครับ
ของเขาดีจริงๆนะ
ลองชิมนะครับ อืม อร่อยมากเลยครับขอบอกเลยสูตรนี้ลองไปทำดูกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดู อี พี หน้านะครับว่าเรามีอะไรมาทำกับแกล้มนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า